สวัสดีครับ วันนี้ผมขอพาทุกท่านมาพบกับรถยนต์ Mercedes-Benz C 200 Coupe AMG Dynamic นะครับ คันที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะ คันนี้เป็นรถ Certified นะครับ รถ demo นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูรอบคันกันนะครับ ครับสำหรับ C 200 Coupe คันนี้นะครับ เป็นสีเทา Graphite Grey นะครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ถูกใจทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะครับผม นี่นะครับ ดีไซน์ โดยรวมนะครับ มาเริ่มที่ด้านหน้านะครับ คันนี้เป็น กระจังหน้าเป็น Diamond Grille แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปเหมือนเพชรนะครับ หกเหลี่ยมเม็ดเล็กๆอยู่ด้านในนะครับ ตรงกลางเป็นโลโก้ Mercedes-Benz นะครับผม แล้วก็ การตกแต่งนะครับเป็น AMG Body Styling นะครับ เพิ่มความสปอร์ตนะครับผม ตัวไฟหน้านะครับ เป็น Multi Beam LED ครับผม เป็นไฟหน้าอัจฉริยะ ของ Mercedes-Benz นะครับ ก็เปิดปิดไฟสูงตามอัตโนมัตินะครับ ปรับองศาตามพวงมาลัยได้นะครับ แล้วก็ สามารถ หลบหลีก คันข้างหน้านะครับ กรณีแบบ มีรถสวนมานะครับ ถ้าเป็นไฟสูงเนี่ยก็จะ ปรับไฟให้นะครับ ไม่ให้ไปแยง ตา รถคันที่สวนมานั่นเองนะครับ ครับผมในส่วนของล้อนะครับ จะเป็นล้อขอบ 19 นิ้วนะครับ ล้อหน้าเนี่ยจะเป็น 225/40 R19 นะครับผม เป็นลาย 5 ก้านคู่แบบนี้นะครับ นะครับ ตรงกระจกมองข้างก็จะมีไฟ LED มาให้นะครับ ตรง ประตูจับนะครับจะเป็น Keyless Go นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างด้านท้ายกันครับ สำหรับไฟท้ายนะครับเป็น Full LED นะครับ ดีไซน์ก็จะ เป็นเส้นมาจนถึงบริเวณฝากระโปรงแบบนี้เลยนะครับ สัญลักษณ์ C 200 นะครับ เป็น C 200 Coupe ครับผมให้ดูหลังคาอีกทีนึง ตัวบอดี้เขาเนี่ยก็จะ slope มาตรงด้านท้ายอย่างนี้นะครับ ฝากระโปรงนะครับ เวลาเราจะเปิดเนี่ย ตัวนี้รองรับ Hand Free Access นะครับ มี Kick Sensor นั่นเองเราสามารถ เตะเปิดได้แบบนี้นะครับ เตะเปิดหรือเตะปิดก็ได้นะครับเวลาปิดเนี่ยก็จะ กดปิดได้ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะเตะปิดก็ได้ แบบนี้ นี่ครับผม โอเค ไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกัน นะครับ คันนี้นะครับรถ demo นะครับเบาะสีดำนะ แน่นอนครับรถสปอร์ต ต้องมาพร้อมกับ ประตูแบบ frameless นะครับ โอเค คันนี้นะครับเครื่องเสียงเป็น Burmester นะครับ แล้วก็ Memory Seat 3 ตำแหน่งนะครับปรับเบาะไฟฟ้า ครับผม โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูด้านในก่อนอื่นนะครับผมขอ โชว์ให้ดูก่อนนะครับสำหรับที่นั่งด้านหลัง นะครับเวลาเข้าเนี่ย เราสามารถพับเบาะตรงนี้มานะครับ แล้ว ตัวเบาะเนี่ยก็จะ เลื่อนไปด้านหน้านะครับ แบบนี้ นะครับทำให้เรามีพื้นที่สำหรับ ขึ้นลงนะครับได้สะดวกขึ้น นะครับผม อันนี้ เบาะ ด้านหลังนะครับรองรับ ISOFIX นะครับสำหรับ ติดBaby Seat ได้นะครับแล้วก็ตรง ช่องเก็บตรงกลางเนี่ยมีช่องแอร์ให้ด้วย นะครับ แล้วก็มี ช่องใส่อะแดปเตอร์ตรงนี้นะ โอเค มาดูด้านหน้ากันครับ ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ข้างใน C 200 Coupe AMG Dynamic แล้วนะครับ รถ Certify คันนี้นะครับให้ดูเลขไมล์นะครับ อยู่ที่ 1,926 กิโลเมตรนะครับ เป็นรถปี 2022 นะครับผม ก็ถือว่าไมล์น้อยมากๆเลยนะครับ จอจะเป็นจอแบบดิจิตอลนะครับผม มาที่พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย multifunction ท้ายตัดแบบนี้นะ มี Paddle Shift นะครับผม สำหรับรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับเกียร์เขาจะอยู่ตรง นี้นะครับก้านตรงนี้ รุ่นใหม่นะครับจะเป็นแบบนี้ละ นะครับก็ใช้งานง่ายครับ ดูตรง จอกลาง กันบ้างนะครับระบบปฏิบัติการ MBUX นะครับผม คอนโซลกลางก็มีช่องแอร์มา3ช่องนะครับ มีแอร์2โซนนะครับผม แล้วก็จุดเด่นก็คือนี่ครับ นาฬิกาอนาล็อกนะครับ ก็ ในเบนซ์รุ่นใหม่ๆเนี่ยจะไม่มีแล้วผมว่าอันนี้ผมชอบนะมันดูคลาสสิกดีนะครับ มี อันนี้ก็จะเป็นปุ่มทางลัดต่างๆนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น controller สำหรับจอตรงกลางนี้นะครับ เป็นแบบ touch นะครับผม หรือว่า จะใช้ตัว controller ตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัว command ตรงนี้ สำหรับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ นะครับผม ตรงนี้เป็นปุ่มปรับโหมดขับขี่นะครับ นะครับ เราสามารถปรับได้เป็น Individual Sport Plus Sport Comfort นะครับ แล้วก็ Eco นะครับผม ส่วน ตรงนี้ก็จะเป็น เซ็นเซอร์นะครับ ปุ่มสำหรับปิดเซ็นเซอร์เวลา เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้อง นะครับผม คันนี้จะเป็นกล้องมองหลังอย่างเดียวนะ เปิดให้ดู ครับ นี่จะเป็นกล้องมองหลังนะครับผม แล้วก็ คันนี้ มี ระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะลอง สาธิตระบบนี้ให้ดูนะครับ ก็ตรงนี้เป็นช่องเก็บของนะครับ สามารถวางแก้วน้ำได้2แก้วนะครับ มี ช่องสำหรับใส่อะแดปเตอร์ให้นะครับ ก็ตรง ที่เก็บของตรงกลาง ก็จะมีเป็นช่องใส่ SD card นะครับ กับUSB 2 ช่องนะครับ โอเค ก็ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าใครสนใจยังไงนะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามานะครับผมที่เบอร์ที่ขึ้นให้นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ทดลองระบบถอยจอดนะครับ โอ้ อ๋อ มันเอาหน้าเข้าให้นะครับ พวงมาลัยหมุนนะ ตอนนี้ผมปล่อยพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ ปล่อยเบรกด้วยนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ จอดสวยอยู่นะ